เอา30 กีบ ตับ เป็นแบบลูกเต๋านะพี่น้อง เอา คูณ3สด เอาจุ่มลงไปเลย มาพี่น้อง โอ้โห ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพอกับผมอีแอบแสบนะครับ ได้เนื้อมาจุพี่น้องจัดซอยจุเต็มระบบฝากพี่น้องนะครับ ได้เป็นตับนะพี่น้องนี่ครับตับงามๆหั่นมาเลยนะพี่น้องซอยมาเลยพี่น้องยังสิบ่ได้มาบน <laughs> จัดแบบซอยมาเลยเพื่อความสะดวก30 กีบพี่น้องเนี่ย30 กีบตับแล้วก็เนื้อสันในนะพี่น้อง มากระแจวนี่พี่น้องแจวกับคนมาแล้วนะครับ นี่ครับ แจวขี้เพียครับ แจวขี้เพียขมๆนี่ผมเอาดีมานำพี่น้อง เอาดีมา ใส่เพิ่มอีกให้มันขมกว่าเก่านะครับเขาว่าขมจนยางเดานะครับ <laughs> เอาผมก็เป็นสายขมอยู่พี่น้อง ขมมันแสบเลยครับนี่ครับ เคียงเพิ่นให้ดีมานำเอาเทลงไปเลย นี่ใส่หมดเลยพี่น้อง นี่ละสายขม แห้งขมแห้งแสบครับ มาเด้อพี่น้องเด้อมา ผักแก้มก็จะมีนี่ครับ สะระแหน่ ผักแพรวบักทั่วบักแตงนะครับโอ้ยหลายโหระพา มีผักสะเดาอยู่ข้างๆเด้อพี่น้องเด้อ มาครับพี่น้องมาจูน้ำกัน ครับข้าวเหนียวครับ มาพี่น้องมาแต่ว่าจุนี่มันต้องมีของเรียกน้ำย่อยด้วยพี่น้อง กับสลับเอียบแสบแล้วมันก็ต้องมีน้ำย่อยเรียกน้ำย่อยอยู่แล้วนะครับ โอ้ขึ้นน้ำลายแล้วพี่น้องก็ขออนุญาตพี่น้องแก่ข้าวด้วยพี่น้องเด้อ แก่ข้าวครับตัวนี้แหละให้สิหวานนะครับ วันนี้แนะนำให้แก่ข้าวตามครับขออนุญาตครับ มาพี่น้องลุยกันเลย เอาเขามาห้องจังหน่อยนะพี่น้อง มา เอาตับก่อนละมาพี่น้องมา ตับใบเขา คือมือคนแก่แบบยังบ่ตกอยู่ เอา30 กีบ ตับ เป็นแบบลูกเต๋านะพี่น้อง เอา คูณ3สด เอาจุ่มลงไปเลย มาพี่น้อง โอ้โห เนี่ยเป็นเนื้อสันนี่พี่น้อง กรุบๆครับ สาธิตเกี่ยวกับหอมหอม เอา ใบตับ ซอยมาเป็นลูกเต๋าพี่น้อง เอา จิ้มไปเลย บริสุทธิ์ตัดแบบ ถึงจะเกี่ยวครับ อากาศก็ กระเดา สายขม โอ้ โดดเขาทาอยู่พี่น้อง <coughs> โอ้เผ็ดอยู่ตัวพี่น้อง เจ้าเนี่ยผมใส่พริกป่นมาอย่างไรเอ้า ไปตับ มันก่อนตับผมพี่น้อง เป็นลูกเต๋าพี่น้อง ว้า <laughs> ว่ามักเผ็ดอยู่นะ ใส่พริกป่นไปหลายส่วน <coughs> โอ้ เอา30 กีบกับตับ กันบ่เผ็ดกับบ่แสบเนาะพี่น้องว่าสิใส่ลูกโดดหลายๆคำใส่หลายเม็ดไปเผ็ดด้วยกัน เอาเหนียวได้ เอาเหนียวได้มาห่อนๆ เอาครับพี่น้อง โอ้ ว่าจะแจ่วบ่เผ็ด <laughs> ว่าจิยำบักพริกเม็ดไปนำมันจังสิได้กินหอมของบักพริกสด จังเลยพี่น้องแต่ว่าแซ่บครับเป็นคนที่ชอบเผ็ดอยู่แต่ว่า เจอมื้อนี้ก็เผ็ดอยู่ แต่ว่าแซ่บแซ่บ ครับ มื้อนี้นะครับ จัดเป็นจุนะครับเต็มระบบเลยเป็น30 กีบตับแล้วก็เนื้อ ตับมาแบบหวานๆแจ่วผมก็ใส่ขี้เพียนะครับเป็นแจ่วขี้เพียใส่ดีเข้าไปโอ้โหขมเลย ครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจและก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับที่หมอให้เอียบแสบนะครับ จัดจุอย่างที่บอกนะครับพี่น้องขอจุมาว่าจัดแบบเดียวๆนะครับ ถ้าพี่น้องถามมาพี่ไอ้กะ เราอยากตากเข่าอยู่นะพี่น้อง เราเกี่ยวเข่าแล้วแล้วก็สิอยากมีงานของเราอยู่ผมก็เลยมาจัดจุแบบเต็มระบบผู้เดียวให้พี่น้องได้แสบน้ำกันนะครับ ครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ก็เหยียบแสบด้วยพี่น้องเด้อ ตัวนี้ผมกะทิ พยายามพี่น้องขอมาว่าจัดจุจัดจุนี่ผมกะทิ สลับไปมานะครับสิบ่ได้จุบ่อยๆแต่ก็หากสิบ่ได้ทิมไปกะสิมีจุ มีพี่อ้ายมีผมแล้วก็มี แม่บ้านมาดังน้ำกันนะครับสลับไปมานะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี่นะครับพบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ